วันนี้ก็สิได้อำลาพาจากเพิ่นว่าวันนี้เนาะ เออทั้งพ่อลามแม่ลามอันนี้แม่นงานสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อสงกรานต์บ้านห้วย เออถ้าเป็นบุญบั้งไฟแห่งสิกว่านี่อันนี้งานสงกรานต์งานสงกรานต์ งานสงกรานต์มื้อนี้ถือว่าได้ไปแห่ต้นเนาะแห่ต้นเด้อมื้อนี้เด้อ คือว่ามาฮอดนี้เนาะฮอบนี้ก็เป็นฮอบสุดท้าย อ่าถือว่าเป็นฮอบสุดท้ายในสามฮอบเด้อพี่น้องเด้อเป็นการ อ่านำพาการฟ้อน อ่าอ้อมวัดเนาะ ถือว่าได้สามฮอบเพิ่นว่า อ่าเวียนสามฮอบขอบสามที่แนวใดก็ตามเนาะถือว่ามาฮอดนี้ก็ขออวยชัยอวยพร ขอจงอยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุผู้สุคน วันนี้ก็สิได้อำลาพาจากเพิ่นว่าวันนี้เนาะ เออทั้งพ่อลามแม่ลามมันก็สิได้ลบลาวเตาขึ้นเมื่อเพิ่นว่าสิได้อำลาพาจากไปแต่นี้เลย อาจสิได้กลับบ้านกลับซองเพิ่นก็ได้เอาเฮาก็มีแต่แต่ว่าความอยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสบายดีเนาะพี่น้อง มามาฮอดแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นออกเพิ่นเมื่อแล้วบัดนี้ เออยังยังบ่เบิ่ง ໄປ ໄດ້ແລ້ວ ບັດນີ້ ໄປ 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 ໄປ.
ສະບາຍດີ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ນ້ອງກ້ອຍກັບພໍ່ຄອຍ ບາຍບາຍ.